เพชรบุรีห่วงเด็กยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ วางแผนสร้างโอกาสสร้างเส้นทางสายงานอาชีพให้ค่ะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการร่วมประชุม การขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่เด็กนักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีมีความเป็นห่วงนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากการจบการศึกษาภาคบังคับ เร่งวางแผนการให้ความช่วยเหลือ ด้วยความตั้งใจที่จะให้เด็กมีงานทำ เด็กได้เรียนตรงตามความต้องการของตัวเอง แต่ต้องมีการให้คำแนะนำมีครูแนะแนว เพื่อให้ความช่วยเหลือให้สายงานอาชีพที่เด็กชอบ ที่เด็กอยากเรียนนั้น ต้องสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานด้วย เพื่อเป็นความหวังให้เยาวชนคนเพชรบุรีมีอนาคต มีงานทำมีอาชีพมีรายได้ มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อเป็นความหวังให้กับครอบครัว นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า จะได้มีการสำรวจจำนวนนักเรียนที่ขาดโอกาสไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ว่ามีจำนวนมากน้อยหรือไม่ ที่ต้องการเข้าร่วมฝึกอบรมทักษะอาชีพ ประเภทช่างไฟฟ้าเดินสายภายในอาคาร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างเครื่องปรับอากาศ ช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม และจะนำนักเรียนไปศึกษาดูงานพร้อมสมัครเข้าฝึกอบรม ดำเนินการให้ความช่วยเหลือทุกขั้นตอน ทางด้านการเดินทางอาหารการกิน และค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมเพื่อช่วยเหลือนักเรียนทุกคน